กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับผม พอนั้นก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับ จริงๆแล้วกะว่าแหมถ้าถึงดึกก็จะ เดินทางจากอ่างทองนะครับ มาถึงบ้านนะครับที่พิจิตรเนี่ยกะว่าถ้าถึงดึกก็จะไม่ทำนะแต่ก็ไม่ดึกมากนะครับ มาถึงประมาณ 3 ทุ่มกว่านะก็รีบแบบจัดแจงแล้วรีบทำเลยนะครับ เพราะว่าโดนมาแรงอีกแล้วนะครับผม พระติดรางวัลนะครับ ตามที่ FC เรียกร้องมานะครับ ก็จัดให้นะครับผม ผมยังไงดีแต่ผมก็ไม่ได้แบบนี้เลย เอางี้เดี๋ยว ดูกันทีละองค์แล้วกันนะครับ FC นะครับ มันแทงตาเนี่ยผมก็ปวดตานะครับ FC นะฮะขออภัยนะครับ เดี๋ยว เราดึงมาดูกันทีละองค์ ดีกว่านะครับ ดึงมาดูกันทีละองค์ เนี่ยอย่าว่าแต่ FC แบบปวดตาเลยผมก็ปวดตาเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าผมจัดแบบเอาออกแล้วกล่องแบบนั้นนะ มันจะ เป็นแบบ ยังไงอะ ผมจะสับสน ใส่กล่องผิดผิดถูกถูก ใส่ผิดไปนี่คือเป็นเรื่องเลยนะครับ FC นะฮะผิดไม่ได้เลยนะครับ เรื่องกล่องเนี่ยนะครับ มันจะ ตามหาเรื่องหลักฐานการติดรางวัลกันยากเลยนะครับนะ มาดูองค์แรกกันก่อนนะครับ อันนี้ตกค้างจากหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ตกค้างจากงาน ลพบุรีนะครับ เนี่ยนะครับผม ปู่ศุขนี่ฮะปึกๆเลยนะครับ พิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบนะครับผม นี่นะฮะถามกันมาเยอะนะ ผมก็ยังยืนราคาเดิมไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้คือ ลดหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่นะครับ นี่เหมือนกับเขาไม่จัดข้างนะไม่แต่งข้างนะครับผม ถ้าเล็บดำเล็บยาวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ FC ครับ นะฮะเนื่องจากว่า ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับไม่รู้จะแก้ตัวยังไง <laughs> เนี่ยครับผมโบแดงนะครับ งานที่โรงเรียนพิบูลครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนโน้นนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ใคร เอาองค์นี้นะครับ ปิดตรงนี้ก็จะได้อันนี้นะครับ ผมพระรางวัลนะครับ ของงานเนี่ยไปเลยนะครับ ผมมีพระกริ่งคู่กับพระชัย นะครับนี่ฮะ เนี่ยจากงานลพบุรีนะครับเฉพาะองค์นี้นะครับย้ำกันเฉพาะองค์นี้นะครับผมเนี่ย เขาก็เล่นกัน300 500นะครับตอนนี้ ได้ไปเลยนะครับ เอา คู่นี้เอา 3,500แล้วกันเอาเนี่ย FC อ่ะ โหลดมานะครับผมอ่ะ มาดู ของใหม่นะครับที่ได้มาวันนี้นะครับ FC ของฝากจากอ่างทองแสวงหานะครับนี่ พิมพ์นิยมนะครับ อันนี้คนละงานกันนะครับโบแตกต่างกันนะครับ FC ครับ ชอบโบนี้มากกว่านะดูสวยกว่านะ ก็แล้วจะชอบนะครับผม พิมพ์นิยมงานนี้เขาไม่ได้แยกพิมพ์นิยม A B C A B นะเขามีแค่2รายการคือพิมพ์นิยม กับพิมพ์นิยมไม่จำกัดนะครับเขาเป็นอย่างนั้นนะครับผมโต๊ะที่13นะครับ คือมีทั้งโบแดงโบเหลืองนะครับแต่ผมปล่อยของเลย คลิปแรกก็คือแบบ เอาโบแดงเลยนะครับ FC นี่พิมพ์นิยมมือรองนะครับ FC อันนี้นะครับ โบแดงนะครับนี่นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สมส่วนนะครับผมสนิมขุมนะครับสนิมขุมแดงหรือสนิมน้ำหมากก็ประปรายนะครับ FC ครับนะนี่ นะครับ อันไหนไม่ชัดก็ทักกันมานะครับ FC นี่ครับดูตามซอกนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ นี่ใต้ฐานนะครับ ตรงไหนไม่ชัดก็ ทักกันมานะครับอยากดูจุดไหนส่วนไหนนะครับ FC ครับ นะฮะ พิมพ์นิยมนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับอันนี้รายการเขาไม่ได้แยกพิมพ์ AB นะครับเขามีแค่พิมพ์นิยมกับพิมพ์นิยมไม่จำกัด นะครับผมมี2รายการนะครับผมพิมพ์ขี้ตาก็เหมือนกันนะครับนี่ ผ่านไปแล้ว1รายการเนาะ ผมไม่รู้ FC เป็นผมเปล่าผมว่าเป็นเหมือนกันแหละปวดตาเวลาเอากล่องนี้มาส่องนะเนี่ยมันจะสะท้อนตานะครับรายการที่2นะครับพิมพ์ขี้ตานะครับผม พิมพ์เป็นอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับอันนี้ก็ส่งในรายการพิมพ์ขี้ตาเฉยเลยนะครับสภาพนี้นะครับติดโบแดงนะครับผมติดโบแดงนี่ นะฮะ ก็บอกกันไว้นะครับหลักการกติกาคือว่าผมขายจบเลยนะครับ FC นะครับหรือจะให้ประกันผมก็การันตีประกันกันได้นะครับเอาเป็นว่ารับประกันกันแบบความพอใจไปเลยไม่ต้องรับประกันเก๊แท้นะครับ แล้วผมขายในราคาที่ สากลเลยนะครับ ถ้าต้องการให้ผมรับประกันนะครับผมอย่างเช่นพระเล่นกันหลักล้านนะครับ3 ล้าน 5 ล้านอันนี้ผมไม่ได้แบบว่า จะมาแบบกวนหรืออะไร FC นะครับผม นะฮะแต่ใจจริงแล้วผมต้องการแบบอยากขายจบเลยนะฮะซื้อมาขายไปนะครับผมจะได้มีพระใหม่ๆมาให้ FC ได้ดูกัน เรื่อยๆนะครับ FC นะครับถ้ามานั่งประกันกันนะครับโอ้โหหวาดระแวงอยู่นั่นเองนะฮะท่านก็ระแวงพระจะเก๊ พอซื้อไปแพงหลักล้านอย่างเงี้ยผมก็ระแวงว่าท่านจะเอามาคืนนะฮะไม่รู้โดนใครสวด <laughs> อะไรมา โดนกันทุกวันนะฮะข่าวทาง Facebook นะฮะ พิมพ์คิจาห้าชายนะครับตรงนี้นะครับ FC นี่นะครับ รอโบราณแบบคลาสสิกมากนะครับผม ขี้ตาห้าชายครับใต้ฐานนะครับ นี่ ซื้อขายกันจบเลยนะครับมาก็มา คุยกันนะครับ FC นะฮะ ไหวที่เท่าไหร่ก็มาคุยกันนะครับผม แต่ท่านมีความประสงค์ท่านแซบ มาผมซื้อ3 ล้านองค์เนี้ย การันตีให้ผม นะฮะ ได้เลยนะครับได้เลยนะครับผมการันตีให้ แบบยังไงมาตกลงกันว่าการันตี ใครตรวจใครเช็คสมาคมชมรมไหนอะไรเงี้ยมันต้องมีอ้างอิงนะ FC มันต้องมีอ้างอิงนะครับไม่ใช่ พระออกมา อย่างดี สุดท้ายไปเจอ ใครไม่รู้นะฮะ สวดแบบโอ้ไม่แท้หรอกอะไรอย่างงี้แล้วก็มาคืนกันอะไรอย่างงี้มามีปัญหากันอะไรเงี้ยนะมันก็ โอ้โหนะฮะนี่แหละที่ปัญหาที่ในวงการที่มันไม่จบก็อย่างนี้แหละนะเพราะว่าไม่ได้แบบพูดถึง ตรงนี้สมมุตินะอ่ะ ไปเช็คกับชมรมนี้นะ ถ้าไม่แท้ผมขอคืนนะ อะไรอย่างเงี้ย สมมติการันตีกัน นะครับคือมันต้องมีจุดจบไง FC นะครับคือมันต้องมีจุดจบไม่ใช่แบบขนาดแบบไปถึงอันนี้แล้วนะปิดรางวัลงานนี้ไปที่นี่แล้วนะครับก็ยังไม่สุดอีกนะครับไปที่สุดของที่สุดแล้วพอไปเจอเขาเรียกว่าลุงข้างบ้าน <laughs> มาสวดนะครับแบบโอ้ดูไม่ดีนะครับจบเลยนะลุงข้างบ้านนะครับลุงข้างบ้านเล่นสมเด็จนะมาสวดหลวงพ่อเงินนะครับ ก็คุยกันขำๆเนาะ FC นะอย่าถือสากันละกันนะครับผมก็ต้องการแบบว่าวงการนี้มัน สรุปแล้วเนี่ย ต่อให้พระผ่านมากี่สถาบันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายจะจบที่อะไรรู้ป่ะ ที่การซื้อขายแล้วที่สุดท้ายเนี่ยเราชอบที่สุดแล้วเฮ้ย องค์นี้ต่อให้ใครสวดก็ไม่หวั่นนี่นะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ องค์นี้พิมพ์แข้งติดนะชัดเจนเลยนะครับผมโบแดงเหมือนกัน ถามว่าโบอื่นมีไหมก็มีโบเหลืองนะครับ FC นะครับมีที่สองแต่ว่าผมปล่อยของเลยไงเพราะว่าโบแดงผมเอามาแพงกว่า ผมก็อยากจะขาย แบบจบๆไปเลยนะครับ FC ครับนะฮะ จอบเล็กสภาพนี้ก็ต้องว่ากัน1.5 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย การันตีกันนะ FC นะครับเนี่ย ขายจบเลยก็มาคุยกันนะครับเนี่ย FC นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์นะครับเนี่ยนี่คือสไตล์ผมแบบนี้นะครับ FC ครับผมต้องการแบบความสบายใจไม่ใช่มานอนระแวงอุ้ย เขาจะ คือคน จะคืนเนี่ยอ้างอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ FC นะครับผมแล้วถ้าขายกันไปเป็นแบบหลักล้านอย่างเงี้ยเงินผมก็ใช้ไปแล้วเงี้ยจะมาคืนกันยังไงล่ะครับ FC นะครับผมก็ หาที่ไหนมาให้ล่ะครับเนี่ย แต่ถ้าแบบหลักพันเนี่ยหลักหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยโอ้ นะครับมันก็ยัง ขายกันจบเลยแบบนั้นนะครับผม นี่เอานี้มีจานด้วยนะผมเพิ่งสังเกตนะ ซื้อเข้ามาก็ไม่ได้ดูอะไรดีมากมายนี่ฮะมีจานอุณาโลมนะครับ FC ครับจอบนะครับสภาพแบบนี้นะครับตามรูปเลยนะครับ โบแดงนะครับอ่างทองนะครับ ผมก็ แป๊บหนึ่งไม่ได้เอาปกงานให้ดูเลย นะครับไม่ได้เอาปกงานให้ดูเลย ปึ๊กจริงๆนะฮะ ส่วนตัวผมนะพระอย่างนี้คือเจอแล้วเนี่ยถามราคาอย่างเดียวเลยไม่ต้องอะไรกันมากเลย นะครับไม่ต้องแบบว่า งนงั้นเลยนะฮะใน ภาษาของคนเล่นเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาปกงานแป๊บนึงครับ มาต่อกันนะครับ FC เนี่ยครับ งานนี้นะครับ ผมมีคลิป ตอนต้นให้ดูด้วยบรรยากาศงานประกวดนะครับนี่ครับนี่ครับงานนี้นะครับ FC ครับงานนี้นะฮะเนี่ยขอเชิญร่วมงานสดุดีวีรชนคนแสวงหาเนี่ยครับผม และงานประกวดพระเครื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยครับ เนี่ยประธานจัดงานนะครับเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ นี่ฮะ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ FC นะฮะอ่านสายตาผมก็ไม่ค่อยนั่นนะฮะนี่ฮะ งานก็จัดใหญ่นะฮะจัดได้ดีมีมาตรฐานนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ นะครับ ตามนี้นะครับ FC ครับ <coughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยจอบเล็กนะ มาดูจอบใหญ่กันบ้างนะครับ FC นะฮะ อุ้ย วันนี้หน้าจอจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าผมแบบไม่ได้เอาผ้ามาเรียงวางนะ FC นะครับจอบใหญ่นะครับ FC โบแดงนะครับผม นะครับ จอบใหญ่นะครับ นะฮะที่หนึ่งนะครับโบแดงนะครับผม อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผม นะครับ จอบใหญ่นะครับจอบใหญ่นะครับติดโบแดงนะครับ โอเคครับ ถ้ามันตะกุกตะกักผมก็ขออภัยด้วยนะครับ FC นะ ผมก็รีบๆยังไงไม่รู้ ก็คืออยากจะขายนะครับ FC เนี่ยผมก็ มาถึง พญาเต่าเรือนนะครับตัวใหญ่เลยนะครับตัวบักเอฟเลยนะครับภาษาบ้านผมตัวบักเอฟเลยนะครับนี่ฮะ ผิวเดิมๆเลยนะครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ก็ติดโบแดงมานะครับ FC ครับ ผิวเดิมๆนี่คือแบบไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ภาพแบบเก่าเก็บผิวหิ้งเลยนะครับนี่ ครับ นะครับ ถัดมาเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้ผมมีของใหม่8รายการนะครับ FC นะครับเอาที่จะมารีวิวกันนะครับ หลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับถามกันมากมายนะครับโหยังไงก็ต้องฟิตมานะครับ ผมชอบมากอีกแล้วนะครับองค์นี้นะครับให้ดูเนี่ยนะครับพ่อเดิมหนองหลวงนะครับนี่ฮะ จุดจ่ายตังทั้งองค์อีกแล้วนะครับ FC นะฮะดูคราบไคลสนิมนะครับผมองค์นี้มีพายเงินนะครับองค์นี้มีพายเงินนะครับ มีพลายเงินนะครับคำว่าพลายเงินคือเนื้อในเขาจะเป็นโลหะทองผสมนะครับหรือเนื้อทองเหลืองเรานี่แหละแล้วก็มีแบบ ผิวเงินคลุมนะฮะผิวสีขาวๆนะคลุมนะครับผม ก็ที่เขาว่ากันก็คือถ้าเกิดว่าผิวพรายเงินคลุมก็มักจะเป็นการแบบ หล่อที่วัดแล้วก็ เนื้อระฆังอะไรเงี้ยระฆังเก่าอะไรผสมอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะจุดจ่ายตังนะครับ FC ครับจุดจ่ายตังนะครับนี่กระแสโลหะนี่ครับผม นี่ฮะดูกระแสความเก่าตรงเนี้ยดูที่ความเก่านะครับไม่ต้องไปดูรางวัลอะไรกันมากมายนะครับส่วนประกอบนะครับรางวัลก็แค่องค์ประกอบนะครับนี่ฮะดูกันที่พระนะครับดูความสวยความเก่า ของพระนะครับนี่ฮะดูนะฮะ เนี่ย ดูให้แบบละเอียดเลยไม่ชัดเจนยังไงขอรูปเพิ่มเลยนะครับ FC ครับ นี่ฮะดูสนิมขุมนี่ครับ ทั้งองค์อ่ะ FC ดูสิครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย นะครับ ผมเจอเงี้ยผมก็ต้อง ใจฟูต้องซื้อต้องฟิตเลยนะอีกแล้วนะเนี่ย นะฮะ แล้วเบียดสุดๆนะฮะองค์กรที่ขายไปก็เบียดสุดๆนะครับผมแต่คนก็ถามเยอะจริงๆนะฮะนี่ฮะใต้ฐานนะครับ ในใต้ฐานสวยเลยนะครับจานสวยเลยนะครับ องค์ที่แล้วงานลพบุรีนั้นใต้ฐานไม่ค่อยสวย นะครับอันนี้สวยเลยนะสวยเรียกว่า เนี่ย ทั้งองค์เลยนะครับผมนี่ ดูสนิมขุมนะฮะแต่ละจุดนะครับผม จุดจ่ายตังค์อ่ะเนี่ย ถ้าภาพจุดไหนช่างไหนเบอร์มั่งครับขออภัยนะครับ FC นะครับ วันนี้มันแปลกๆนะไม่รู้ผม รู้สึกเหมือนผมทำงานผิดพลาดยังไงไม่รู้ ขออภัยนะครับ FC วันนี้ องค์นี้ หลวงพ่อเดิมโบแดงอีกแล้วนะครับผม พิมพ์คอตึงนะครับพิมพ์คอตึงนะครับนี่นะครับ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับ FC ครับนะฮะ นี่ พิมพ์คอตึงนะครับ นี่ฮะ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับ FC นี่ฮะ จุดไหนที่เรียกว่า FC อยากจะดูแบบชัดเจนนะครับนั่นมานะครับทักมานะครับ กติกาคือให้คนปิดก่อนนะครับให้คนปิดก่อนนะครับใครปิดก่อน นั่นก่อนก็ต้องให้ท่านนั้นนะครับผมก็จะ ส่งรูปแบบใครทักมาก่อนก็ส่งรูปให้ท่านนั้นก่อนเลยนะครับผม แต่ ใครตัดสินใจแบบปิดก่อนอะไรเงี้ยก็ให้ท่านนั้นนะครับผม FC ทุกท่านก็มีความสำคัญเท่ากัน นะครับเท่ากันนะครับผม นะครับ จะดึกมาเนาะนี่นะครับผม สุดท้ายนะครับ FC ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยครับ1 ใน 3 ดอกที่ผมเคยบอกไว้นะครับผม นี่นะฮะตะกรุด หลวง ครับ ตะกรุดสาลิกาหลวงปู่ศุขนะครับนี่ติดที่หนึ่งนะครับติดที่หนึ่งนะครับผม ยังไม่เคยลงนะครับยังไม่เคยลงนะครับอันนี้นะ ครับ เรียกว่าตะกรุดสาลิกานะครับผม แต่น่าจะส่งในรายการ ตะกรุดหลวงปู่ศุขแบบ คือไม่น่าจะระบุว่าเป็นสาลิกานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม รักแดงนะสภาพใช้ช้ำนะครับ สภาพนี้ติดโบแดงก็แสดงว่า ของส่งน้อยหนึ่งเลยนะครับส่งน้อยนะครับสอง ของแท้น้อยนะครับผม นี่ฮะ อยู่ที่วิจารณญาณของ กรรมการนะครับผม นะครับผมอ่ะมาเดินมานะครับผมเดี๋ยวแสบตากันนิดนึงนะครับ FC ครับ8รายการนะครับสำหรับของใหม่นะครับ FC วันนี้นะครับ เนี่ย8รายการของใหม่ นะครับที่ว่าได้จากอ่างทองนะครับ แสวงหานะครับผมจากงานประกวด นะครับผมแล้วก็มี ของเก่า เพื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ งานลพบุรีเนี่ยนะครับผมคู่นี้ก็จะให้อันนี้ไปด้วยนะครับผมเนี่ย นะครับ ผู้สุขนี่นะครับผม ประมาณนี้ครับ FC เดี๋ยวต้อง นำไปก่อนนะครับผมจะได้รีบอัปโหลดให้ FC ได้ชมกันนะครับนี่ฮะจากงานนี้ส่งท้ายกันด้วยอันนี้นะครับ FC นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับเบอร์นี้เลยนะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้เลยหรือว่ากดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปใน YouTube นะครับ FC ครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ